สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้มาอัปเดตพืชผักในรั้วในสวนเล็กๆแบบพอเพียงของเราที่ประเทศสวีเดนให้ชมสักนิดหนึ่งนะคะเป็นพืชผักที่เราปลูกตามธรรมชาติปลูกด้วยดินอินทรีย์ค่ะไร้สารไร้ยานะคะและที่สำคัญคือเราลดจากน้ำในบ่อปลาเล็กๆในสวนของเราจ้ะ ตอนนี้ผักเคนหรือว่าผักเกลื่อนโคนหรือคะน้าใบหยิกของเราโตพอที่จะมาโชว์หน้าตาให้กับ FC ชมแล้วนะคะ หลังจากที่หลายๆท่านก็ถามว่าเอาไม่เห็นมีคะน้าใบหยิกเลยจ้ะเพราะว่ารอการเจริญเติบโตนะคะวันนี้ดูเขาสวยขึ้นนะคะ จ้ะก็ในระหว่างต้นผักเคนผักกาดหอมก็ลงพลอกสลัด หรือผักกาดแก้วหลากหลายสีเอาไว้นะคะ ก็เพราะว่าต้นผักเคนเขาจะมีต้นเล็กเรียวสูงขึ้นมานะคะเป็นต้นแข็งแข็งแรงค่ะในระหว่าง กลางเราก็ลงพลอกสลัดหรือว่าลงผักกาดแก้วเอาไว้เพื่อปกคลุมหน้าดินแล้วก็เพื่อไม่ให้พื้นที่เขาว่างจ้ะ มันก็จะเห็นภาพออกมาแบบนี้นะจ๊ะจ้ะใบล่างเราเด็ดออก 2-3 ใบแล้วนะคะ ระหว่างตอนนี้คือเราสามารถเด็ดเอาใบล่างเข้าไปปรุงอาหารได้แล้วค่ะหรือว่าลวกเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ เอาไว้กินในฤดูหนาวค่ะได้จัดผักใบเขียวนะคะ นี่เลยจ้ะ สวยงามอย่างภูมิใจ ผักเคนผักกาดหอมเพาะไว้ในเรือนกระจกนะคะใน ระหว่างที่รอเขาแข็งแรงค่ะพื้นแปลงตรงนี้มันก็จะว่างๆอยู่ค่ะบางคนก็ถามว่าปลูกผักอะไรอะไรผักกาดหอมก็บอกว่ารอก่อนนะคะค่ะรอก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ เราก็ได้ลงผักต่างๆเอาไว้นะคะจากตอนนี้ก็ผักกวางตุ้งที่ได้เมล็ดพันธุ์มาจากครูดามั่นเหมอนะคะ เราก็ได้เอามาแยกปลูกไว้ตรงนี้เพื่อ เอาเมล็ดพันธุ์เขานะคะ จะเห็นไหมคะเนี่ยเขียวๆเนี่ยค่ะ เขาแก่มาเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ไว้เพาะในปีต่อไปค่ะเรามีรุ่น2นะคะเดี๋ยวไปดูกัน จ้ะนี่ค่ะรุ่นที่2นะคะตรงขวานะคะถ้าด้านซ้ายมือนี่ก็เลยลง แครอทไว้นิดๆเพราะว่าเห็นคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดถามถึงจ้ะ ถั่วลันเตาก็ติดฝักแล้วนะคะนี่อย่างนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วผักกาดหอมก็ยังทานไม่หมดอยู่ในตู้แช่นะคะ พอเขามีฝักมาเราเก็บเอาเข้าตู้แช่ไว้เลยค่ะ เขาก็ยังสดเหมือนเดิมค่ะเวลาเราจะเอามาผัดมาอะไรก็ได้มีสีเขียวๆนะคะ ค่ะนี่ก็ใกล้จะเก็บได้แล้วจ้ะค่ะในกลุ่มนี้นะคะมันก็จะมีทั้งโคลบิแล้วก็หัวโคนรูสหรือว่าพวก อะไรนะ มันปลูกไว้รวมๆกันนะคะไม่รู้อะไรมันขึ้นบ้างแล้วก็มีบรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจขึ้นอย่างละต้นสองต้นค่ะก็มีคนถามมาเหมือนกันค่ะก็ไม่ได้ตอบอย่างชัดเจนเพราะว่าต้องรอให้มันขึ้น ผักสลัดสีสวยของเราค่ะเราก็ ยิ่งเก็บยิ่งแตกจริงๆนะคะเพราะว่าเราถอนออกเรื่อยๆพอเราเขามีช่องว่างเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆจ้ะ อันนี้ก็ยังแน่นอยู่ก็ถอนก็ยังแน่นอยู่ค่ะก็เดี๋ยวถอนไปฝากเพื่อนบ้านอีกละ ต้นหอมใหญ่นะคะหอมใหญ่หรือว่ากู้เลิกค่ะลงหัวใหญ่แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเก็บใบเขาแช่ตู้แช่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง หาลวกไว้ก็ได้นะคะมีคนบอกว่าดองหรือยังมีกระเทียมป่าดองไว้แล้วไง ดีล ผักชีลาวพี่น้องดูต้นผักชีลาวจ้ะ ยิ่งในเรือนกระจกนะต้นอวบมากค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาชมในเรือนกระจกด้วยมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ อันนี้ผักชีลาว ผักชีไทยของเราเด็ดไม่ทันค่ะติดดอก <laughs> ไอ้พวกที่เด็ดยอดเราก็ยังได้กินใบล่างเขานะคะแล้วก็ยังมี ที่ว่างๆอยู่ เจ้าสกูตเตอร์เข้ามาคุยมาอะไรเงี้ยผักกาดหอมก็เอามาหยอดไว้เขาก็ขึ้นนะคะเห็นไหมคะเราก็ได้ไอ้รุ่นล่าสุดมา อยู่มุมๆอ่ะ นี้แรดิชหรือว่าแรดิโซนะคะรุ่นที่2อยู่ด้านซ้ายนะคะ รุ่นที่3อยู่ด้านขวาค่ะตอนนี้จะโตเท่ากันแล้วจ้าพี่น้องและที่สำคัญคือ รุ่นที่2นี่จะมาสวยกว่ารุ่นแรกนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่ถามว่าปลูกเยอะจังจะกินทันเหรอ หาเราทั้งกินทั้งแจกทั้งแบ่งทั้งปันนะคะแล้วที่สำคัญคือ เราถนอมได้จ้ะ ถนอมก็คือการ ลวก เอาเข้าช่องฟิตไว้เลยนะคะลวกเข้าช่องฟิตจ้ะทำให้ดูแล้วจ้ะยังมีน้องอีกคนนึงบอกว่า ดีจังเลยแต่แปลกดีนะไม่เคยเห็นใครทำก็เพราะว่าไม่มีใครทำแหละเราจะทำให้ดูพี่น้อง ดูค่ะ นี่ โอ้โหสีม่วง เนี่ยว่าจะไม่ถอนนะคะวันนี้เพราะว่า เราไม่ได้มี อะไรจะกินกับ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่รุ่นที่2นะคะกำลังอ่อนๆอวบๆเลยค่ะ ว่าจะรอพ่อน้องอรอนมาเก็บ เพราะว่าลูกเขยชอบค่ะ อันนี้วางไว้นี่ก่อนนะ มันภูมิใจอะค่ะ ใครๆก็บอกว่าปลูกอะไรก็งาม <laughs> ไม่ได้เล่นของเลยค่ะ ดูแลเขาอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ ผัก สลัด ผักกาดหอมของเรา ต้นใหญ่แล้ว เนี่ยดูนะพี่น้องนี่ต้นเดียวนะคะ นี่อย่างนี้ก็ เนี่ยต้นเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเรามาถอนเอา ใบ เรามาถอน ให้มันเป็นช่องว่างช่องว่างเขาก็เติบโตขึ้นค่ะ ภูมิใจมาก <laughs> ปีนี้โอเคมากเลยค่ะ พืชผักของเรา ก็พอได้กำลังใจดีๆจาก FC นี่แหละจ้า เห็นไหม เก็บแทบทุกวันนะคะ <laughs> ปลูกคุ้มเลยค่ะ ค่ะ ภูมิใจกับเจ้าแปลงเนี้ยค่ะ ไอ้ผักกาดหอม เนี่ยพวกสลัดเนี่ยผักกาดหอมเลาะเอาใบล่างเขาออกหมดแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเด็ดไปทานได้เลยค่ะ เป็นใบที่ ไม่แก่ใบสะอาดละ แต่เด็ดใบล่างเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ย จัดเมนูอะไรดี สั่งมาเลยจ้า โหย ภูมิใจในคะน้าใบหยิกค่ะ ทั้งหมดนี้มี 50 ต้นนะคะ เฉพาะคะน้าใบหยิกนะ ที่มองเห็นต้นเล็กๆเนี่ย แต่ว่าเขาก็ห่างพอสมควรนะ ปีที่แล้วเราไม่รู้เราใช้หว่านแบบว่าชิดๆ ก็จะเสียดายอย่างเงี้ย ปีนี้เราใช้เพาะในเรือนกระจก แล้วก็ นำมาแยกปลูกด้านนอกค่ะ อย่างที่ท่านเห็นเลยจ้ะ จ้า ในมุมนี้เป็นต้นแตงกวานะคะ ตอนนี้แตงกวามาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นมุมต้นองุ่น และมะเขือเทศพร้อมด้วยพริกนะคะ อะไรมันหายหายไป เราก็ซ่อมแซมค่ะ ตอนนี้ องุ่น ทาวเครือไปถึงหลังคา แล้วก็มีช่อดอกอยู่ช่อหนึ่งจ้ะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า มันไม่เกิดเอฟเฟกต์เนาะ มันมุมมันไม่ได้เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเริ่มมีดอกแล้วค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ก็เริ่มมาแล้วนะคะ พริกของเราก็เริ่มมาแล้วจากแตงกวา แตงกวาก็มา เยอะเลยค่ะ ก็ดอแก้แด้อยู่ นี่ โอ้โห นี่นะคะ ตอนนี้สูงจะ ชนขื่ออีกแล้วจ้ะ นี่แตงกวานะคะ ก็ภูมิใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแตงกวามะเขือเทศผักกาดหอมเพาะเอง เพาะจาก กระดาษทิชชู่เลยค่ะ พอโตมานิดนึง แล้วก็เอาไปลงกระถางกลาง จากนั้นก็เอามาลงแปลงจ้ะ นี่นะคะ เป็นแปลงไม้ที่คุณแลมโบ้ทำขึ้นมาในเรือนกระจกจ้ะ นี่อาหารของลูกๆ กินอาหารนอกบ้านกัน นี่ภูมิใจค่ะมุมนี้ มาดูแตงกวาแล้ว ดูแตงกวาแล้วมาดูมะเขือเทศ อย่าตกใจค่ะ มันถึงหลังคาจริงๆ เห็นไหมคะ ค่ะพริกก็โอ้โห มาดกอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าเลยค่ะ เป็นพริกหยวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างพริกเล็กๆกันนะ เพราะว่าเพาะแล้วมัน <laughs> ปะปนกันค่ะ นี่แถบเดียวนะ ติดดอกออกผลค่ะ ติดดอกออกผล เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ เริ่มมาแล้วจ้ะ ต้นเล็กๆเตี้ยๆก็มีคนละพันมั้งคะนี่ อันนี้สงสัยพันคนปลูก <laughs> เตี้ยๆค่ะ ใบ ของมะเขือเทศและแขนงอะไรต้องเอาออกนะคะ เพื่อให้เขา สูงขึ้นไปหน่อย จ้ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วเดี๋ยวมาดูลูกสุก น้องนกเอาไปกินหรือยัง อ๋อนู่นน่ะ เกิดเอฟเฟกต์ไหมด้านในนู้นค่ะ สีแดงๆนะคะ แล้วก็ ตรงมุมนู้นสีเหลืองๆด้านโน้นค่ะ ผลใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้มองไม่เห็นบ้านแล้วค่ะ <laughs> นี่ก็เริ่มมานะคะ ส่วนมากมะเขือเทศเนี่ยจะชอบแบบเป็นพวงนะคะ เหมือนมะเขือเทศมะเขือส้มบ้านเฮาอะ <laughs> ค่ะใส่ส้มตุงส้มตำค่ะ ทานแล้วมันรสจัดจัดหน่อย ไอ้ลูกใหญ่ๆเป็นกำปั้นน่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็มีนะ ลงมาเหมือนกัน นี่มันก็จะมีมะเขือเทศพันธุ์ลูกพรุนด้วยนะ ค่ะแม่ย่าให้มา ให้เมล็ดมาค่ะ นี่เนี่ยจะใช่หรือเปล่า <laughs> ดู ปลูกผสมเลยค่ะปีนี้ นี่ก็มาจ้ะนี่มะเขือเทศนะเขียวๆ เล็กๆจ้าพี่น้องจ๋ามันภูมิใจมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่คุณแลมโบ้มาทำแปลงด้านในให้ พอปลูกมะเขือเทศลงในแปลง ค่ะ เราก็ให้เขาทำชั้นด้านนอกให้เพื่อวางพริก เป็นแนวเป็นแถวเป็นแผนกเลยค่ะ ไม่ให้ปนกัน แบบนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าองุ่นต้นสีเขียวหายไปค่ะเพราะว่า ตัวตุ่นเขามากวนรากแห้งค่ะเราก็รอว่าเขาจะฟื้นไม่ฟื้นค่ะ ปีนี้ว่าจะไปหามาลงคงไม่ทันแล้วมั้งคะ คุณแลมโบ้ก็เลยเอาหินมา ทับไว้ตรงนี้นะเป็นขุยตุ่นค่ะตอนนี้ไม่มีละ ค่ะก็เลยเอาต้นมะเขือเทศ2ต้นล่าสุด ที่จะทิ้งหรือไม่ทิ้งจะทิ้งหรือไม่ทิ้งไม่มีที่ปลูกนะคะก็เลยเอามาตั้งไว้ตรงนี้ ปรากฏงามกว่าพี่ๆอีกนะพี่น้องดูค่ะต้นเขาใหญ่ ภูมิใจจ้ะ เนี่ย นี่ก็พูยูเลิกของแม่ย่าให้มาจำได้ไหมที่ท่านเอามาให้ในครัวต้นเล็กๆค่ะต้นหอมใหญ่นะคะ จ้ะอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ ลูกค้า หลานคุณป้าอิงฤทธิ์น่ะที่มานวดอ่ะคุณ ไม้น่ะเอามาให้มีมะเขือด้วยแล้วก็มีต้นพริกด้วยค่ะ ก็เลยไม่รู้ต้นไหนเป็นของเราเป็นของเขาเดี๋ยว รอออกเม็ดมาก่อนเนาะ ต้นสูงบ้าง เตี้ยบ้าง ค่ะนี่ก็เป็นมะเขือนะคะมะเขือ เริ่มติดดอกแล้วนั่น เดี๋ยวลูบๆดอกเขาติดกัน ผสมกันเนาะ มะเขือหรือว่าอาปาชีนนะคะในส่วนนี้ ปรากฏว่าไม่ค่อยได้เก็บนะคะนกเขาเข้ามา ปรากฏว่าเจ้าขี้เหลตะปบนกค่ะ พืชผักกระเจิดกระเจิงค่ะ นกตาย ก็เลยต้องปิดไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นการฆ่านกในเรือนกระจกอีก นี่ก็พริกเหมือนกัน ภูมิใจไหมอ๋อดูแผนกนี่นะคะ นี่ก็คือ เกรดเลิกนะคะต้นเล็กๆฝอยๆนั่นผักกาดหอมเพาะเองคุณเลมโบ้หาเมล็ดพันธุ์มาให้ปลูกนะคะ แล้วก็ ต้นใหญ่เนี่ยเป็นพันธุ์ของคุณคริสเตอร์ค่ะเราก็มาตัดยอดเขาเพื่อที่จะเก็บใบ โรยหน้าไอ้มันฝรั่งต้ม มันฝรั่งใหม่ต้มนะคะที่เขาทานกันในช่วง มิดส้มหมาน่ะเนี่ย ค่ะเราก็ได้ทั้งของเราปลูกด้วยแล้วก็ได้จากเพื่อนบ้านด้วย จะผัก แมงดา <laughs> มันไปแทรกอยู่ในแปลงผักกาดหอมค่ะต้องดึงออกค่ะ ไม่ให้มันแทรกกันก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ก็ขึ้นค่ะผักแพรวของเรานะคะ เหลืออยู่ต้นเดียว <laughs> เด็ดยอดตอนนี้มี2ต้นแล้วค่ะ ผักชีลาวจ้ะพี่น้องผักชีลาวบ้านนี้นี่เห็นไหมต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะต้นใหญ่ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักสลัดอ่ะ เอาอย่าหลุดมาอย่าหลุดมา เอ้ย ต้องใช้ไม้ค้ำค่ะต้นใหญ่ นี่ก็เป็นผักสลัด แม่ย่าให้มา ค่ะอันนี้ก็ ยี่หร่าและกะเพราควายบางท่านก็แนะนำมาเนาะผักกาดหอมก็คิดว่ากะเพรา ค่ะเบซิลิก้าก็เหมือนโหระพาค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะแกงมะเขือใส่ไก่แกงเขียวหวานให้คุณเลมโบ้ทานกับขนมจีน ผักชีไทยของเรานะคะ จ้ะอันนี้ก็อยู่ในแปลงในเรือนกระจกจ้า ภูมิใจในตรงนี้จ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะวันนี้เราไม่เก็บสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่า คุณเลมโบ้หยุด1วันค่ะพรุ่งนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาสตรอเบอรี่ไปขายให้เพื่อนค่ะ เราเว้นวันหนึ่งเราไปดูกันนะคะว่าสตรอเบอรี่ของเราเป็นอย่างไรบ้างจ้ะ ค่ะภาพมันก็คงไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเราถ่ายนอกตะข่ายจ้ะ เห็นชัดไหม ลูกใหญ่มากค่ะนะลูกใหญ่ๆ ซูมหน่อยนะ ตะข่ายมันกั้นอยู่จ้ะนี่ ค่ะเดี๋ยวพาเดินริมๆนะคะดูนะคะ จะดูช้าๆนะคะ จะดู ต้นนี้ค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่ของเราสตรอเบอรี่หรือว่า ยู กูบาร์ ออกเสียงยาก อันนี้เขาใบบังอยู่นะคะ ถ้าใบไม่บังนี่เปิดใบมาแดงเต็มเลยล่ะพี่น้องแต่ไม่เข้าไปนะคะไม่จำเป็นก็จะไม่เข้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเหยียบไปย่ำ พี่น้อง ผาดค้อนเธอเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ่า โอ้ย เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆก่อนนะคะ เยอะนะคะ ที่มองนี่ใบมันบังอยู่จ้ะ พวกเนี้ยมันเป็น ผลใต้ใบ อันนี้แปลงเก่านะคะ แปลงเก่านี่ก็เยอะค่ะ เยอะแปลงใหม่นี่สุกแดงเต็มเลยค่ะพี่น้อง เราขายเราก็อยากจะ ขายของดีอะ <laughs> ที่เรากินแล้วก็กินแปลงเก่าก็ได้ค่ะแต่แปลงใหม่นะคือ มันสดมันโอเคดี ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนิดนึงเนาะ โอ้ยลูกนี้ น่าเด็ดจัง <laughs> โห สุกเต็มเลยค่ะ ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะ โอ้ยตรงนี้ ตรงเนี้ยใต้ใบเยอะเลยค่ะ โหดกอะพี่น้องสุกเยอะเลยค่ะ ต้องเปิดใบก็อย่างว่าแหละเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะคะ จะเปิดใบให้ดูจ้ะพี่น้องดูค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดใบมาแบบนี้นะคะ นี่ อู้ ต้นนี้สี่เลยค่ะ เพื่อนคุณเลมโบ้ได้ทานของดีแน่ๆเลย เนี่ยค่ะ สุกแล้ว ในส่วนที่โผล่ใบออกมานะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นหรือเปล่านะผักกาดหอมก็มองไม่ชัดนะคะเนี่ย ค่ะก็เอาเป็นว่า ดกแล้วกันค่ะ ดกสุกค่ะ แล้วก็สะอาดนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่รูปหัวใจ เด็ดค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปชิมให้พี่น้องชม นี่ ว้ายหอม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  เขากรอบนะคะ เราไม่ได้ดึงค่ะ แค่เอามือกดนิดนึงเขาหลุดออกมาแล้วจะจุกมันน่ะนะคะ ไปชิมสตรอเบอรี่กันจ้ะ เด็ดตรงนี้ ชิมตรงนี้ เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้มีสารมียาจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ สตรอเบอรี่ ผิวสวยสดมันก็จะจุกมันจะเขียวๆแบบนี้นะคะ หากการขายเราก็จะเอาสดๆแบบนี้ค่ะ มันก็มีบ้าง ที่จุกมันไม่สดอะนะคะ เหมือนกับเราไปชนไปเหยียบไปย่ำมันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันแก่ไปอย่างเงี้ยเราไม่ขาย แต่ก็สุกฉ่ำนะ เราก็กินได้ ผลไม้ มันก็เป็นรสชาติของมันเนาะ อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ ตามรสชาติของผลไม้ที่เราปลูกธรรมชาติจ้ะ มันจะหวานเลยมันก็ไม่ใช่ สตรอเบอรี่เปรี้ยวปี๊ดเลยมันไม่มีจ้ะ มันก็ต้องมีรสอมเปรี้ยวอมหวาน วันนี้เราทานให้พี่น้องชมไม่ได้ล้างนะคะ แต่ถ้า ที่ดีก็คือมันต้องล้าง ผลไม้ถึงจะ ไม่มีสารมียาอะไร มันก็มดแมลงทากเทิกมันก็มีตายบ้างค่ะ ก็ควรจะล้าง เพราะว่า ถ้ามันมีตัวทากนะ เขาจะมีไข่ เขาอยู่ตรงจุกๆมันเนี่ยนะคะ ซ่อนอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นก็คือต้องล้างค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าแนะนำควรล้าง ล้างก็ต้องออกไปเนาะ เก็บแล้วทานเลยจ้ะ จ้ะ เราทำความสะอาดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าผลไม้มันมีน้ำซับ น้ำเปรี้ยวของเขานี่แหละ มันเป็นวิตามินซีเนาะ คลิปนี้ผักกาดหอมก็ขอลาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แต่เป็นภาพหลังเนาะ มันก็ไม่ค่อยชัดค่ะ คนไม่สวยอยู่แล้วค่ะ ก็ยังเป็นภาพขมุกขมัว แล้วก็ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ <laughs> ถึงดูพระอาทิตย์จะสูงนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อน พระอาทิตย์ตกช้าในประเทศสวีเดนนะคะ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจ ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้เสมอมาค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ภูมิใจมากค่ะ เห็นพืชผักมันเจริญงอกงาม มันโตวันโตคืน แล้วก็มีหลายๆท่านก็ทำตามนะคะว่า ให้พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ดูแลเรื่องน้ำเรื่องท่า มันก็ต้องดูแลเขาอะนะคะ การพรวนดินนะคะ การพรวนดินเนี่ยสำคัญค่ะ ให้สังเกตว่าถ้าเราไม่พรวนดินน่ะ ดินหน้าดินมันด้านใช่ไหมด้านแข็งๆ มันจะกลายเป็นดินแข็งดินเหนียว เวลาเราลดน้ำเข้าไปอ่ะ น้ำมันก็จะไหลไปในทิศทางเดียวกันค่ะ มันไม่ไหลลงไปในรากต้นไม้นะคะ พอพรวนดินปุ๊บ เวลาเราลดสังเกตดูว่าน้ำมันก็จะลงไปที่ใต้ต้นไม้ มันไม่ได้มีวิชาการอะไรเลยค่ะ เนี่ยวิชาความรู้จากประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ ก็มีน้องสาวคนหนึ่งเนาะบอกว่าเมื่อก่อนนี่ไม่ได้ทำแบบพี่นะพอเดี๋ยวนี้เริ่มปลูกผักได้กินดีใจค่ะดีใจมากจ้ะก็ขอขอบพระคุณ มากๆเลยค่ะทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะเพราะว่ากำลังใจจาก FC เลยค่ะจึงทำให้ผักกาดหอมได้มีวันนี้นะคะ ค่ะต่างคนต่างก็ให้กำลังใจกันค่ะผักกาดหอมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่คิดจะทำที่คิดจะลงมือทำ ปลูกพืชผักไว้กินตามฤดูกาลนะคะและที่สำคัญก็คือพูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดีคิดไว้เสมอนะคะ พูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดียิ่งทำดีต่อบุพการีได้ดีทันตาเห็นอันนี้เป็นเรื่องจริงจ้ะ ค่ะติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านจ้ะอย่าเจ็บอย่าจนยืนอยู่บนความพอเพียงให้มีความสุขนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ถอนแรดิชไปกินกับน้ำตกหมูจ้าพี่น้องจ้านี่นะคะเป็นแรดิชรุ่นที่2นะคะแล้วก็รุ่นที่3ก็ตามมาจ้า